10 ข่าวเด็ดแมเนเจอร์อังคารที่ 28 ตุลาคม ไปดูกลลวงของโจรออนไลน์กับการปลอมเป็นคนดัง แล้วหลอกแจก iPhone 6 และนวัตกรรมไล่โจรแบบจีน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ 10 ข่าวเด็ดแมเนเจอร์เป็นประจำเช่นเคย วันนี้วันอังคารนะครับ คุณดรงค์อีก 3 วันจะเป็นวันศุกร์แล้ว
ครับผม
วันสิ้นเดือนคุณดรงค์มีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนฮะ
สิ้นเดือนเหรอฮะสิ้นเดือนมันวันฮาโลวีนไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม ใช่ครับวันฮาโลวีนแต่พูดถึงวันฮาโลวีนนี่มีหลายสถานบันเทิงละแวกที่เราทำงานอยู่เนี่ย
เอ อ
ก็เริ่มตกแต่งสถานที่กันแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ครับผมแล้วบางที่ก็มีโปรโมชั่นด้วย
เอาเหรอฮะแต่งหน้าผีมาแล้วจะเข้าฟรีหรือไง
ครับผม ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
อันนี้ก็แล้ว แต่ร้านเขานะ
ครับผม
ครับผมไปกันที่อันดับที่10เลยดีกว่า
เป็นความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ ทำไมครับ
ออกมายอมรับนะครับว่าฝ่ายความมั่นคงได้ส่งทหารไปที่บ้านพักของผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
อืม
คุณสนธิลิ้มทองกุลจริงนะครับ โดยอ้างว่าเพื่อดูแลความปลอดภัย ทางด้านบุตรชายคือคุณจิตตนาถลิ้มทองกุล CEO เครือ AST ผู้จัดการก็ตั้งข้อสงสัยว่า เดี๋ยวนี้เขาดูแลความปลอดภัยกันแบบนี้เหรอครับ
เอาเหรอฮะแบบในคลิปนี้เลยนะ
นั่นน่ะสิฮะ ข่าวนี้มีคนอ่าน 5,000 คนครับ
อันดับที่9ครับไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ที่เรามีนวัตกรรมเกี่ยวกับเด็กใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้า
ครับ
ไหมเรืองแสงครับ
หืม
ใช่เลย
ครับ
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับซึ่งเป็นของจริงด้วยถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติและวิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ
ครับ
ซึ่งนักวิจัยเนี่ยได้ดัดแปลงพันธุกรรมหนอนไหมให้มีสารสามารถเรืองแสงได้
โอ
นอก้จากนี้นะครับก็ยังมีพันไม้อย่างต้นแววมยุราเรืองแสงด้วยครับ
อืม ครับผม
จัดแสดงที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ น่าตื่นเต้นนะ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด 5,000 คนครับ
ครับ
ไปกันที่อันดับที่ 8 ต่อเลยครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลลวงใหม่ๆของโจรออนไลน์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้นะครับเขาปลอมเป็นแฟนเพจคนดังครับอย่างเจ้าพ่อชาเขียวใครรู้ไหม
ครับ ตันภาสกรนาที
ถูกต้องครับ
ไอที่แจก iPhone บ่อยๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วเขาหลอกว่าคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับ iPhone 6 รุ่นใหม่ครับ
โอ้ ครับ
แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องส่งรหัสบัตรเงินสด True Money 300 บาทเป็นค่าจัดส่งครับ
<laughs> จริงๆ เจ้าตัวเวลาแจกอะไรเขาให้ฟรีเลยนะ ฟรีหมดทุกอย่างภาษีก็ไม่เสีย
ใช่ เจ้าตัวเนี่ยก็รู้ข่าวก็เลยรีบปฏิเสธครับว่าเอ้ย
ครับ ครับ
ทางเราเนี่ยอย่างที่คุณกิตินันบอกไปครับไม่มีการเรียกรับเงินใดๆด้วย
คือแจกก็แจกจริงภาษีก็ออกให้ด้วยใจดีมาก
เขาคาดว่าน่าจะเป็นโจรติดเกมอะไรประมาณนี้ <laughs> ครับผมข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด
ครับผม
9,000 คนครับ
มาเรื่องต่อไปอันดับที่ 7 นะครับ เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์
MH
S17 ครับ
อ๋อครับ
ล่าสุดทางอัยการเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็เตรียมขอหลักฐานจากรัสเซียหลังมีข้อสมมติฐานว่าเครื่องบินอาจจะถูกยิงตกจากอากาศ
อ๋อเหรอ
ครับผม แต่ก็ยังไม่ปฏิเสธว่าน่าจะถูกโจมตีจากภาคพื้นมากที่สุดนะครับ
ครับผม
ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ ข่าวนี้มีคนอ่าน
อืม
9,000 คนครับ
ครับ
และต่อกันที่อันดับที่ 6 นะครับ ไปที่ประเทศอังกฤษกันบ้าง เกิดเหตุหนุ่มวัย 28 ปีนะครับ บุกพุ่งตรงไปหานายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนขณะออกจากงานในเมืองลีส
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ครับ จนบอดี้การ์ดต้องรีบพานายกขึ้นรถ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จับกุมชายนิรนามผู้นี้ได้นะครับ
เออแล้วเป็นไงบ้าง
ซึ่งต่อมาได้ซักถามกลับไม่พบข้อมูลการคุกคามใดๆนะครับ
เอาเหรอ
ครับผมข่าวนี้มีคนอ่าน 11,000 คนครับ
อันดับที่5ครับมากันที่บ้านผมครับจังหวัดตาก
ครับ
หลังจากที่เขามีการพบเจอเงินสดเลยนะ
หืม
อยู่ในวัดแห่งหนึ่งครับ
ครับ
เป็นจำนวนกว่า43ล้านบาทเนี่ย
ครับ
ซึ่งอยู่ภายในวัดพระบรมธาตุบ้านตากครับล่าสุดเนี่ยเจ้าอาวาสก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้ว
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันผิดกฎนะครับที่นำเงินมาไว้ในกุฏิของตัวเอง
ครับ
ทั้งนี้ก็ยังพบว่าวัดเนี่ยมีเงินฝากเพิ่มอีก3บัญชีด้วยครับ
ครับ
รวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมด30ล้านเลย
โอ้โห
ครับข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด
เยอะนะ
11,000 คนครับมาต่อกันที่อันดับที่4ครับจากจังหวัดตากไปที่ประเทศพม่า
ครับ
ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับนักชีววิทยาขององค์การพืชและสัตว์ระหว่างประเทศครับได้เปิดเผยคลิปของแพนด้าแดง2ตัวครับ
ฮะ
สัตว์หายากเนี่ยโผล่อยู่ในจอเป็นครั้งแรกของประเทศด้วย
ครับผม
ซึ่งขณะมันเนี่ยกำลังเดินเล่นกันอยู่ในผืนป่าสนครับแล้วก็ต้นไผ่บนเทือกเขาที่ชื่อว่าอิมอบอมครับ
ครับ ครับผม
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด 17,000 คนครับ
มาเรื่องต่อไปนะครับ อันดับที่ 3 ชาวสังคมออนไลน์นะฮะ ได้เผยภาพอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ
ทำไมเหรอครับ
ในช่วงนั้นอายุ 22 ปี
อ๋อเหรอ
ไปถ่ายแบบลงนิตยสารที่มีชื่อว่า Generation นะครับพร้อมเปิดเผยว่าชีวิตในเมืองนอกเนี่ยต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่
เออ อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็แถมยังคิดถึงบ้านจนต้องหาเพลงไทยเดิมมาฟังด้วยนะฮะ
อ๋อเหรออืม
ครับผมข่าวนี้มีคนอ่าน 18,000 คนครับ
ครับ
และต่อกันที่อันดับที่ 2 นะครับ มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านบันเทิงกันบ้าง
อ่า
แม่ของนักร้องหนุ่มไม้พิรัตน์นะครับคุณตุ๊กปราศัยออกมาปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าไม่ปลื้มน้องแม็กซ์เวลล์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกของนางแบบสาวซาร่านะครับ
อืม
ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูก็ต้องให้ไม้เป็นคนตัดสินใจ
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีของขวัญรับขวัญหลานนะครับ
เห็นในรูปนี่ดูก็ดูมีความสุขดีนะ
ครับผม
ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่าน 20,000 คนครับ
แล้วมากันที่ข่าวอันดับที่1ครับ เป็นเรื่องราวของความเคลื่อนไหวของนักตบลูกยางสาวนะครับที่แบบโอ้โหเราฮือฮากันมากเลย
ครับ ใช่ฮะ
ชาวคาซัคสถานครับ
ครับผม
คนนี้มีชื่อว่าซาบีนาอันตินเบโควาครับซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เดินทางมาถึงที่ประเทศเวียดนามแล้ว
อ๋อครับ
เพื่อเตรียมที่จะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกับนักร้องชายรายหนึ่งที่เขาไม่เปิดเผยว่าใครด้วย
อืมครับผม
ครับผมก็ตอนแรกมีข่าวว่าจะมาอยู่ทีมในประเทศเราเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้ก็
ใช่ฮะ
รู้สึกจะเงียบๆไปนะ
เงียบไปฮะ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด 21,000 คนครับ
ครับ
มาถึงช่วงข่าวไม่เด็ดแต่โดนครับวันนี้คุณกิตินันท์มีอะไรมานำเสนอครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับใกล้จะถึงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะฮะซึ่ง
วันที่ 6 พฤศจิกายน
ใช่ครับ แต่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นที่จับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าที่นั่นจะมีการจัดงานลอยโคมยี่เป็งระหว่างวันที่ 5-7 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยแห่หลั่งไหลขึ้นไปเที่ยวที่เชียงใหม่อย่างมหาศาลแต่ล่าสุดนะครับทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่าสายการบินทั้งของไทยและต่างชาติต่างผวากับการลอยโคมถึงขั้นยกเลิกเที่ยวบินรวมมากกว่า100เที่ยวบินนะฮะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิฮะทำให้สูญเสียรายได้ราว2ล้านบาทเลยทีเดียวแต่ในทางกลับกันนะครับคุณณรงค์ตั๋วเครื่องบินช่วงนั้นเนี่ยราคาจะแพงมาก
โอ้โห อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าคนไปเที่ยวกันไงฮะ
คุณกิตินันเคยไปแล้วช่วงนี้
ใช่ครับเคยไปอยู่
แหมไปลอยกับใครเนี่ย
ลอยคนเดียวฮะแหม
<laughs> ลอยคนเดียวนะครับคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับผมไม่เชื่อแล้วกันไปกันที่ข่าวของผมดีกว่าเป็นเรื่องราวจากประเทศจีนครับ
ครับผม ครับ
ไปดูไอเดียครับเกี่ยวกับการไล่ขโมยของเกษตรกรที่นั่นครับ
ครับ
ซึ่งเป็นชาวหางโจวที่มักถูกโจรนะครับแอบมาจิกเอาพืชผลเกษตรกรรมเนี่ยที่สุกงอมแล้วนะครับ
ครับ
แบบโดนโหบ่อยมากเลยจนไม่รู้จะทำยังไงครับเขาใช้วิธีการนำหุ่นนางแบบที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้าเนี่ย
ครับผม
ที่โชว์ตามร้านนะเอามายืนกลางแจ้งครับเป็นยามเฝ้าสวนของตัวเอง
อ่า โอ้โห
ซึ่งนั่นก็ดูได้ผลด้วยเพราะทำให้หัวขโมยนะครับไม่กล้าแหยมเข้ามาเลย
หืม
สงสัยแบบว่ากลางคืนไงเห็นแบบเฮ้ยอะไรวะแขนก็ไม่มีเฮ้ยมีหัวมีตัวแขนไปไหนอะไรเงี้ย
อ่า โอ้ลี้ลับกันเลยทีเดียว
อาจจะเพ่นกันป่าราบได้
ครับผม
ครับผมและก็ไปปิดท้ายครับกับเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงเอเชียครับ
ครับ
ของนางเอกสาวชาวฮ่องกงครับที่ชื่อว่าแอนเจลาเบบี้เนี่ย
ครับ อ่า
ที่เตรียมจะฟ้องร้องพวกปากหอยปากปูครับกล่าวหาว่าเธอไปทำศัลยกรรมมาเนี่ย
อืม โอ้โห
แล้วก็จะเรียกค่าเสียหายกับศูนย์แพทย์ศัลยกรรมแห่งหนึ่งในจีนด้วยครับที่นำรูปของเธอเนี่ยไปใช้โฆษณา
โอ้โห
รู้ไหมว่าเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
2,600,000 บาทเลยครับเนี่ยคือเขาจะเรียกค่าเสียหายนะ
อื ม ครับผม
พร้อมให้ศาลพิสูจน์ด้วยว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรมาจริงๆเลยที่เขาบอกว่าเหลาคางอะไรไม่มี
อ่าครับแต่จริงๆดารานักแสดงไทยจะทำอย่างนั้นบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า
หมายถึงอะไรทำศัลยกรรมมาหรือ
ไป ไปฟ้องร้อง
อ๋อเหรอฮะ
เห็นมีเสียงวิจารณ์เหลือเกินว่าแบบพวกไปทำหน้าไปทำอะไรมาไปทำนมอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผมทำนมได้ดีนะฮะ ครับ
ครับและนี่ก็คือ 10 ข่าวเด็ด Manager ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th นะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน astv ผู้จัดการออนไลน์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ